ในปี 2018 คู่รักคู่หนึ่งเข้ามายังโมเทลแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้ ความจริงแล้วการที่คู่รักที่รักกันดูดดื่มไปพักในโรงแรมนั้นเป็นเรื่องปกติมาก แต่ในเวลาไม่ถึง1วัน ฝ่ายชายก็ถูกพบว่าเสียชีวิตภายในโมเทล ส่วนฝ่ายหญิงก็อาการโคม่า ต้องได้รับการยื้อชีวิตถึงรักษาชีวิตเอาไว้ได้ คู่รักคู่นี้ทำอะไรกันในห้องพักของโมเทลกันแน่ แล้วตกลงแล้วใครทำร้ายพวกเขา สวัสดีครับทุกคนที่นี่คือสำนักสืบลับ เราจะมาเริ่มต้นรับชมคดีปริศนาของคู่รักชาวเกาหลีใต้ในวันนี้กันนะครับ คดีนี้นำพาเราไปยังเมืองพูชอนประเทศเกาหลีใต้ เมืองพูชอนตั้งอยู่ทางตะวันตกของจังหวัดคยองกีโด เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างกรุงโซลกับเมืองอินชอน ตัวละครชายของเรื่องอาศัยอยู่ที่เมืองพูชอน เขามีชื่อว่ายุนโฮชอน เกิดเมื่อปี 1988 พ่อของเขามีกิจการบริษัทก่อสร้างเล็กๆ ส่วนแม่เป็นแม่บ้าน ยุนโฮชอนเป็นลูกคนเล็กสุดของบ้าน และเป็นลูกชายเพียงคนเดียวด้วย เขามีพี่สาว3คน เขาเป็นเหมือนดั่งฮ่องเต้ตัวน้อยๆของพ่อแม่มาตั้งแต่เด็ก ทุกคนจะยอมเขาอยู่เสมอ ผลการเรียนของยุนโฮชอนปานกลาง พอเรียนจบมัธยมปลายแล้ว เขาจึงเข้าทำงานในบริษัทขายของแห่งหนึ่ง เป็นเซลล์นำเสนอสินค้าให้กับลูกค้าเพื่อหาเงิน เขาติดเที่ยวเตร่ไม่จริงจังกับการทำงาน ชอบโดดงานหนีไปเที่ยว ด้วยเหตุนี้ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเขาส่วนใหญ่จึงยังต้องขอจากพ่ออยู่ นิสัยของยุนโฮชอนค่อนข้างชอบเข้าสังคม บวกกับหน้าตาหล่อเหลา ข้างกายเขาเลยมีสาวๆเป็นจำนวนมาก พ่อของเขาด่าเขาเป็นประจำว่าไม่รักความก้าวหน้า ถึงขั้นที่หยุดให้ค่าใช้จ่ายเขามาแล้ว แต่ยุนโฮชอนก็ไม่ใส่ใจ แม้ว่าเขาจะโดนพ่อตัดท่อน้ำเลี้ยง แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยทุกวันเช่นเดิม ชีวิตแบบนี้ทำให้เงินเก็บของเขาหมดลงอย่างรวดเร็ว เขาจึงเริ่มขอยืมเงินคนอื่น และเพียงไม่นานเขาก็เป็นหนี้นอกระบบถึง 40 ล้านวอน หรือประมาณ 1,20,000 บาท บรรดาเจ้าหนี้ตามทวงทุกวันไม่หยุดหย่อน ทำให้ยุนโฮชอนไร้ที่หลบหลีก เขาจำใจต้องสารภาพกับที่บ้านอย่างหมดเปลือก พ่อของเขาอยากให้บทเรียนกับเขา เลยไม่ช่วยเขาใช้หนี้ ทำให้ยุนโฮชอนจึงต้องยื่นขอล้มละลาย ตอนหลังยุนโฮชอนบรรลุข้อตกลงกับบรรดาเจ้าหนี้ว่าจะจ่ายหนี้คืนเดือนละ 800,000 วอน หรือประมาณ 20,000 บาท ชีวิตของเขาถึงได้กลับมาสงบอีกครั้ง หลังจากเรื่องราวดังกล่าว ยุนโฮชอนเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก เขาไปทำงานที่บริษัทของพ่อทุกวัน และทำงานอย่างขยันขันแข็งด้วย ช่วงเวลาดังกล่าวนี้เอง เขาก็ได้มีแฟนสาวเป็นตัวเป็นตน ชีวิตของเขาเริ่มพัฒนาไปในทิศทางที่ดีงามเสียที วันหนึ่งของเดือนพฤษภาคมปี 2016 ยุนโฮชอนไปร้องเพลงกับเพื่อนๆ ที่ห้องซ้อมดนตรี เขาได้พบผู้หญิงที่สวยมากๆคนหนึ่ง ตรงทางเดินห้องซ้อมดนตรี เขาเลยเดินเข้าไปทักทายอีกฝ่าย ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าพักโซจิน เกิดเมื่อปี 1987 อายุแก่กว่ายุนโฮชอน 1 ปี คืนนั้นเธอมาเที่ยวกับเพื่อน และไม่นานคนหนุ่มสาวทั้งสองกลุ่มก็จับกลุ่มกันร้องเพลงทั้งคืน ตลอดเวลาหลายเดือนหลังจากนั้นยุนโฮชอนจะคอยติดต่อกับพักโซจินอยู่ตลอด จนกระทั่งต้นปี 2017 ยุนโฮชอนเลิกรากับแฟนเก่า เขาถึงได้สานสัมพันธ์กับพักโซจินอย่างเป็นทางการ พักโซจินเป็นคนสวยมาก มีคนตามจีบชนิดที่เรียกว่าหัวกระไดบ้านไม่แห้ง พอเธอเรียนจบก็ได้เป็นพยาบาล หลังจากที่ทั้งคู่เริ่มต้นความสัมพันธ์กัน ยุนโฮชอนมีความสุขมาก เขาชอบพาพักโซจินมาเจอหน้าเพื่อนๆของตัวเองอยู่เสมอ สีหน้าแต่งแต้มด้วยความรู้สึกประสบความสำเร็จ พักโซจินเองก็มักจะมาร่วมปาร์ตี้ในครอบครัวยุนโฮชอนอยู่เรื่อยๆเช่นกัน ครอบครัวของยุนโฮชอนพึงพอใจในตัวพักโซจินมาก แถมยังเร่งให้ทั้งคู่รีบๆแต่งงานด้วย แต่ทุกคนคงนึกไม่ถึงว่าความรักในครั้งนี้ไม่ได้นำมาซึ่งความสุขแก่ยุนโฮชอน แต่กลับเป็นจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ในวันเสาร์ที่ 20 ตุลาคม ปี 2018 เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ยุนโฮชอนกับพักโซจินเดินเข้าโมเทลแห่งหนึ่งด้วยกัน เนื่องจากพักโซจินหน้าสวย เจ้าของโมเทลเลยแอบมองหลายรอบ ช่วงเวลาแบบนี้หนุ่มสาวเดินเข้าสถานที่แบบโมเทล ใครๆก็เข้าใจได้ว่าพวกเขามาทำอะไรกัน เจ้าของโมเทลช่วยจัดการเช็คอินให้พวกเขาแบบด่วนจี ทั้งคู่ได้รับคีย์การ์ดแล้วก็เดินเข้าห้องที่ชั้น 5 ไป เวลาเกือบเที่ยงของวันรุ่งขึ้น แม่บ้านทำความสะอาดเห็นทั้งสองคนไม่ได้ออกมาจากในห้อง เธอเลยเคาะประตูห้อง 2-3 ที พร้อมกับสอบถามว่าต้องการทำความสะอาดห้องไหม เธอได้ยินเสียงอ่อนระหวยโรยแรงเสียงหนึ่งตอบกลับมาว่า รีบเข้ามาช่วยฉันที แม่บ้านจึงเปิดประตูเข้าไปทันที สภาพภายในห้องพักชวนให้ขวัญผวาอย่างยิ่ง ภายในห้องยุ่งเหยิงไปหมด บนพื้นกับผ้าห่มเต็มไปด้วยรอยคราบสีแดง ผู้ชายนอนตัวตรงแข็งทื่ออยู่บนเตียง ส่วนผู้หญิงนอนอยู่อีกเตียงหนึ่ง ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความอ่อนแรง แม่บ้านจึงรีบเรียกให้เจ้าของโมเทลมาหา และเจ้าของโมเทลก็รีบโทรศัพท์แจ้งความทันที เวลา 11:40 น.เจ้าหน้าที่ตำรวจกับรถพยาบาลมาถึงที่เกิดเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน ยุนโฮชอนได้รับการยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วในที่เกิดเหตุ ส่วนพักโซจินถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อช่วยชีวิต จากนั้นตำรวจจึงได้ทำการตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุ พวกเขาพบขวดยากับกระบอกฉีดยาจำนวนมากภายในห้อง ส่วนบนผนังก็มีถุงน้ำเกลือแขวนอยู่ เจ้าของโมเทลให้การกับตำรวจว่าชายหญิงคู่นี้เช็คอินเข้าพักเมื่อคืน หลังเข้าพักได้1 ชั่วโมง ฝ่ายหญิงก็ลงมาที่หน้า front ตามลำพัง เพื่อจ่ายเงินค่าห้อง 4 วัน พวกเขาตั้งใจจะพักต่อเนื่องเป็นเวลา 4 วัน โดยที่เมื่อคืนไม่มีอะไรผิดปกติจากในห้อง ห้องเงียบมาก นึกไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น หลังจากที่พักโซจินถูกนำส่งโรงพยาบาล แพทย์ก็ใช้เวลาช่วยชีวิตเธอถึง 3 ชั่วโมง เธอถึงได้พ้นขีดอันตรายมาได้ พออาการเริ่มคงที่ขึ้นมาบ้างแล้ว ตำรวจจึงได้สอบปากคำเธอด้วยการเขียน แต่เรื่องราวที่พักโซจินให้การกลับทำให้ทุกคนรู้สึกหวาดผวา เธอให้การกับตำรวจว่า ฉันกับยุนโฮชอนนัดกันมาจบชีวิตที่โมเทล ไม่กี่วันก่อนหน้านี้เราวางแผนและเลือกสถานที่มาเรียบร้อยแล้ว คืนวันที่ 20 ตุลาคม เราหิ้วยากับกระบอกฉีดยามาที่โมเทลแห่งนั้น และใช้ยาดังกล่าวด้วยกันภายในห้องพัก ตำรวจถามเธอเพิ่มเติมว่าทำไมพวกคุณถึงทำแบบนี้ พักโซจินตอบว่ายุนโฮชอนเป็นหนี้นอกระบบก้อนโต เลยเครียดมาก พอเราสองคนปรึกษากันแล้ว เลยตัดสินใจจากไปด้วยกัน ฉันรักเขามากจริงๆ เลยยินดีจบชีวิตพร้อมเขา หลังจากนั้น 2-3 วัน ผลการชันสูตรยุนโฮชอนก็ออกมาว่า เขาเสียชีวิตจากการได้รับพิษเฉียบพลัน โดยที่ปริมาณยาในร่างกายเกินขนาดมาตรฐานไปเยอะมาก นอกจากนั้นแล้วในร่างกายของเขายังพบส่วนประกอบของยาสลบในปริมาณมาก ซึ่งทางแพทย์ก็เคยตรวจพิสูจน์เจอส่วนประกอบของยาชนิดเดียวกันในร่างกายพักโซจินด้วย แต่ความเข้มข้นของตัวยาในร่างกายเธอต่ำกว่าในร่างกายของยุนโฮชอน จากผลการตรวจจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนนัดกันมาจบชีวิตที่โมเทลจริง แต่ครอบครัวของยุนโฮชอนไม่เชื่อในเรื่องดังกล่าว พวกเขาคิดว่านี่เป็นการวางแผนตั้งใจทำให้ลูกชายของบ้านพวกเขาเสียชีวิต พี่สาวของยุนโฮชอนบอกว่า น้องชายเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีสุดๆ ไม่มีทางเลือกทำแบบนี้แน่นอน แถมทำไมในเมื่ออยู่ด้วยกัน แต่น้องชายของเราเสียชีวิตแค่คนเดียว ส่วนพักโซจินกลับรอดชีวิต พวกเขายืนกรานร้องขอให้ทางตำรวจรีบจับกุมตัวพักโซจินทันที แต่คำร้องขอดังกล่าวถูกตำรวจปฏิเสธ เพราะในตอนนี้พวกเขายังไม่มีหลักฐานเพียงพอ ถึงแม้ว่าตำรวจจะไม่ได้จับกุมพักโซจินในทันที แต่พวกเขาก็ไม่ได้ละเลยการสืบสวน ในระหว่างการสืบสวนต่อมา ตำรวจก็พบบางเรื่องที่น่าตกใจเพิ่มเติม เมื่อตำรวจมาทำการตรวจค้นห้องที่พักโซจินเช่า เจ้าของห้องได้เล่าให้ตำรวจฟังว่า พักโซจินย้ายเข้ามาอยู่ในปี 2013 และอยู่จนถึงทุกวันนี้ ปกติเธอดูค่อนข้างมีมารยาทสูง แต่งตัวเหมาะสมตามกาลเทศะ เธออาศัยอยู่ด้วยกันกับแฟน ตำรวจจึงเอารูปของยุนโฮชอนให้เจ้าของห้องดู เจ้าของห้องตอบกลับทันควันว่าไม่เคยเจอผู้ชายคนนี้มาก่อน เจ้าของห้องยังเล่าอีกว่า พอพักโซจินย้ายมาอยู่ได้ไม่นาน ก็มีแฟนมาอยู่ด้วย แต่ไม่ใช่ผู้ชายในรูป ทั้งสองคนอยู่ที่นี่มาเกือบ 6 ปีแล้ว ทุกคนคิดกันหมดว่าพวกเขาเป็นสามีภรรยากัน ตำรวจเดินสอบถามเพื่อนบ้านโดยรอบเพิ่มเติม ทุกคนต่างบอกตรงกันว่าไม่เคยเห็นยุนโฮชอนมาก่อน คนที่อยู่กับพักโซจินเป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง เจ้าของร้านอาหารละแวกนั้นบอกว่าทุกครั้งที่พักโซจินมาจะต้องสั่งโซจู 3 ขวดกับแกล้มอีกนิดหน่อยเสมอ ส่วนผู้ชายที่มากับเธอทุกครั้งก็ไม่ใช่ยุนโฮชอน แต่เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง พวกเขาจะดื่มไปพูดคุยหยอกล้อกันไปตลอดเวลา ผลการสืบสวนรอบนี้ทำเอาตำรวจตกใจอย่างยิ่ง ในเมื่อพักโซจินมีแฟนที่อยู่ด้วยกันแล้ว 6 ปี ทำไมถึงยังจะไปจบชีวิตกับยุนโฮชอนอีก หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็หาตัวพักโซจินเจอ ในตอนนี้เธอเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง เพื่อทำการรักษาอาการทางจิต เพราะเธอได้รับความกระทบกระเทือนทางใจอย่างมหาศาลหลังจากที่เกิดเหตุ แม่ของเธอถึงกับเคยตะคอกตำรวจว่า ลูกสาวของฉันถูกกดดันสูงมาก หรือว่าต้องให้เธอจากโลกนี้ไปอีกคนถึงจะถูกต้อง พวกคุณไม่ควรสอบสวนลูกสาวฉันอีกแล้ว ตำรวจไม่ได้สนใจอะไรเธอ และไปหาพักโซจินโดยตรง พวกเขาถามพักโซจินถึงแฟนที่อยู่ด้วยกัน เธอตอบด้วยความนิ่งว่า ฉันยอมรับว่าอยู่กินกับแฟนอีกคน เราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว แต่ฉันก็รักยุนโฮชอนมากเหมือนกัน เลยยินดีจากไปพร้อมเขา คำตอบแสนน่าละอายแบบนี้เล่นเอาตำรวจในเวลานั้นไปไม่เป็นเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันก็ยิ่งเพิ่มข้อสงสัยในตัวพักโซจินมากขึ้น หรือว่านี่จะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับปมขัดแย้งเรื่องความรัก ตำรวจไปสอบถามครอบครัวกับเพื่อนของยุนโฮชอน เพื่อทำความเข้าใจเรื่องราวช่วงก่อนหน้าวันเกิดเหตุ พี่สาวของยุนโฮชอนเล่าว่า น้องชายไม่มีทางทำอย่างนี้เพราะปัญหาหนี้สินแน่นอน เนื่องจากหนี้เป็นของเก่านานหลายปีแล้ว ช่วงนี้จ่ายคืนไปเกือบจะหมดแล้ว 2 ปีมานี้น้องชายขยันทำงานที่บริษัทของพ่อมาตลอด 2 วันก่อนยังลงชื่อเรียนขับรถยกอยู่เลย เพื่อนของยุนโฮชอนก็ไม่เชื่อเช่นกันว่า เขาจะทำอัตวินิบาตกรรม เขาบอกกับตำรวจว่ายุนโฮชอนเป็นคนรักชีวิตมาก ถึงหลายปีก่อนจะเคยเจ้าชู้อยู่บ้าง แต่ 2-3 ปีมานี้เขาดีขึ้นเยอะแล้ว ตอนเที่ยงวันที่ 20 ตุลาคม เรายังโทรหากันอยู่เลย เขาบอกกับผมว่าเขาช่วยพ่อทำโปรเจกต์เล็กๆ พ่อให้โบนัสเขาคนเดียว 100,000 วอน ประมาณ 2,500 บาท อีก 2-3 วันจะชวนผมไปดื่ม แล้วคืนนั้นเขาก็ไปโมเทลนั่น ผมไม่อยากจะเชื่อเลย เมื่อพิจารณาจากผลการสืบสวนสอบสวนข้างต้น ความเป็นไปได้ที่ยุนโฮชอนจะทำร้ายตัวเองจึงต่ำมาก เขาอาจจะถูกคนทำร้ายก็ได้ นอกจากนี้ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน ตำรวจยังพบอีกว่า เมื่อเวลาประมาณ 10:30 นของวันที่ 21 ตุลาคม พักโซจินเคยโทรศัพท์หาตำรวจ แต่พอทางตำรวจรับสาย เธอกลับไม่พูดอะไร แค่ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความอ่อนแรงเท่านั้น หลังจากที่สายตัดไปแล้ว เธอก็ใช้มือถือส่งข้อความหาตำรวจอีกครั้งหนึ่งด้วย เนื้อหาของข้อความครบถ้วนสมบูรณ์มาก พิมพ์ไม่ผิดเลยแม้แต่ตัวเดียว ซึ่งมันไม่เหมือนสิ่งที่คนใกล้หมดลมหายใจจะทำได้ ตำรวจจึงสงสัยว่าพักโซจินอาจจะแกล้งทำให้ชีวิตตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นตำรวจจึงได้ตรวจดูรายงานการชันสูตรซ้ำอีกครั้ง ผลปรากฏว่าตำรวจต้องตกใจ เมื่อปริมาณในร่างกายยุนโฮชอนเกินขนาดจนถึงขั้นเอาชีวิตเขาได้ แต่ปริมาณยาในร่างกายพักโซจินไม่ถึงขนาดมาตรฐานที่จะเอาชีวิตเธอได้ แพทย์นิติเวชผู้เชี่ยวชาญยังพบอีกว่า ปริมาณยาสลบในร่างกายยุนโฮชอนก็เกินขนาดไปเยอะมากเช่นกัน ถึงขั้นที่สามารถทำให้คนเราหลับได้มากกว่า 12 ชั่วโมง สิ่งนี้ยืนยันได้ว่าพอยุนโฮชอนเข้าห้องพักก็ถูกวางยาสลบทันที จากปากคำที่พักโซจินให้ไว้ก่อนหน้านี้ พอทั้งสองคนเข้าห้องพักแล้ว ก็ฉีดยาเข้าหลอดของเหลวสีแดงในร่างกาย แต่แพทย์นิติเวชผู้เชี่ยวชาญได้ดูรอยเข็มที่คอของพักโซจินแล้ว ก็เห็นว่าไม่ใช่รอยเข็มตามคำให้การ ตรงกันข้ามกลับเหมือนเป็นรอยเข็มที่แกล้งทิ่มไปมั่วๆมากกว่า ในระหว่างการสืบสวนสอบสวน ตำรวจยังพบอีกว่าพักโซจินยอมฉีดยาให้กับคนรอบตัว เพื่อนของยุนโฮชอนเล่าย้อนให้ฟังว่ายุนโฮชอนเคยบอกกับเขาว่าพักฉีดยาบางอย่างให้เพื่อเพิ่มสมรรถนะความเป็นชาย และผลที่ออกมาก็ดีมากด้วย พี่ๆของยุนโฮชอนก็เล่าตรงกันว่าพักโซจินเคยฉีดเสริมความงามให้พวกเธอ เพราะพักโซจินเป็นพยาบาล เราเลยเชื่อใจเธอมาก จากผลการสืบสวนสอบสวนข้างต้น ตำรวจจึงสันนิษฐานว่าพอยุนโฮชอนเข้าห้องพักแล้ว ก็ถูกพักโซจินหลอกฉีดยาสลบก่อนเป็นอันดับแรก เพื่อให้เขาหมดสติ จากนั้นพักโซจินค่อยฉีดยาอีกตัวจนทำให้เขาเสียชีวิต พักโซจินใช้ปลายเข็มทิ่มตัวเองหลายครั้ง เพื่อแกล้งสร้างภาพให้เหมือนว่าตัวเองจะเสียชีวิตด้วย จากนั้นเธอก็กินยาสลบกับยาอีกตัวเข้าไปทำให้ร่างกายมีสารประกอบของยาทั้งสองตัว เนื่องจากการกินไม่ได้ให้ผลร้ายแรง หากกินในปริมาณไม่มาก เธอสร้างเรื่องคนสองคนเสียชีวิตพร้อมกัน แต่อีกคนโชคดีรอดชีวิตได้สำเร็จ เดือนกรกฎาคมปี 2019 ตำรวจจับกุมพักโซจิน พร้อมกับอายัดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเธอ เช่นมือถือ ในชั้นตำรวจพักโซจินปฏิเสธข้อหาทำให้ยุนโฮซอนเสียชีวิต มิหนำซ้ำยังยืนกรานว่าทั้งสองคนนัดกันมาแล้ว ตัวเองแค่โชคดีรอดชีวิตเท่านั้น ตำรวจจึงจะให้เธอเข้าเครื่องจับเท็จ แต่เธอปฏิเสธ โดยที่ไม่ยอมให้เหตุผลของการปฏิเสธด้วย ตำรวจตรวจสอบประวัติการแชทในมือถือของทั้งสองคน พบว่าในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ นอกจากข้อความพูดคุยทั่วๆไปแล้ว ก็ไม่มีข้อความตรงไหนที่ส่อไปในด้านลบเลย ข้อความแชทของทั้งคู่โชว์ว่าพักโซจินชอบอ้างสารพัดเหตุผล เพื่อต้องการเลขประจำตัวประชาชน เลขบัญชีธนาคารกับ password ของยุนโฮชอน ตำรวจยังพบอีกว่าคืนก่อนหน้าวันเกิดเหตุ หรือก็คือในคืนวันที่ 19 ตุลาคม ปี 2018 พักโซจินดื่มกับเพื่อนๆจนฟ้าสว่าง โดยที่คืนนั้นเธอยังได้ใช้มือถือพิมพ์ข้อมูลส่วนตัวของยุนโฮซอนค้นหาที่อยู่ของเขา เพื่อดูว่าเขาได้ไปพวกสถานบันเทิงของผู้ชายบ้างไหม เพื่อนคนหนึ่งของยุนโฮชอนให้เบาะแสกับตำรวจว่า แท้จริงแล้วตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ยุนโฮชอนชอบบอกกับเขาว่า ฉันไม่อยากแต่งงานกับพักโซจินแล้ว นิสัยเธอเหลือรับจริงๆ เธอระแวงว่าฉันจะไปกับผู้หญิงอื่นทุกวัน ฉันคิดจะเลิกกับเธอ แล้วค่อยหาคู่แต่งงานจากการนัดบอดแทน เห็นได้ชัดว่าพักโซจินเป็นผู้หญิงที่ชอบควบคุมบงการ นอกจากนี้ในประวัติการแชทของทั้งสองคนยังพบอีกว่าพักโซจินจับได้ว่ายุนโฮชอนโอนเงินไปให้ผู้หญิงอื่น เธอเลยซักไซ้ยุนโฮชอนว่าผู้หญิงพวกนั้นเป็นใคร ยุนโฮชอนบอกว่าพวกเธอเป็นลูกค้าที่ทำธุรกิจด้วยกัน แต่พักโซจินไม่เชื่อคำพูดเขา เธอฝังใจว่าผู้หญิงพวกนี้คือคนที่ยุนโฮชอนเคยมีอะไรด้วย จากเบาะแสข้างต้นเหล่านี้ ตำรวจจึงสันนิษฐานมูลเหตุจูงใจในการก่อคดีได้ว่า พักโซจินระแวงว่ายุนโฮชอนจะทรยศตัวเองไปหาผู้หญิงอื่น เธอผู้ซึ่งชอบชี้นิ้วบงการจึงโมโห ด้วยเหตุนี้เธอจึงวางแผนทำร้ายยุนโฮชอน วันที่ 8 เมษายน ปี 2020 อัยการส่งฟ้องพักโซจินต่อศาลด้วยข้อหาเจตนาทำร้ายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ด้วยพฤติการฉ้อฉลหลอกลวง พร้อมกับร้องขอให้ลงโทษเธอสถานหนัก ซึ่งในวันที่ 24 เมษายน ปี 2020 ผู้พิพากษาก็ได้ตัดสินว่าพักโซจินมีความผิดจริง และให้ลงโทษจำคุก 30 ปี โดยที่ผู้พิพากษามีความเห็นว่าพักโซจินอาศัยความรู้ทางการแพทย์ของตัวเองทำร้ายจนผู้อื่นเสียชีวิต จากนั้นสร้างเรื่องว่าตัวเองจบชีวิตตามไปด้วย นี่เป็นการกระทำที่อำมหิตมาก หลังจากศาลมีคำพิพากษา พักโซจินก็ยื่นอุทธรณ์ทันที โดยในวันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 2020 ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ก็มีคำสั่งยืนคำพิพากษาศาลชั้นต้น ยกอุทธรณ์ของจำเลย เวลาอีก 30 ปีนับจากนี้ พักโซจินจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในคุก กลับเนื้อกลับตัวใหม่ หลังจากที่ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษา พักโซจินก็ยื่นฎีกาต่อศาลสูงสุดของเกาหลีใต้ แต่ศาลสูงสุดไม่รับฎีกาของเธอไว้พิจารณา แม่ของพักโซจินบอกว่า ลูกสาวของฉันคือผู้เสียหายตัวจริง เธอถูกใส่ร้าย เป็นเพราะความรัก เธอถึงได้ตามยุนโฮซอนไป พวกคุณจับเธอเข้าคุก คือการทำร้ายเธอ นักข่าวเดินทางมายังที่พักของพักโซจิน และได้เจอกับนายคิม แฟนหนุ่มที่อยู่กินกับพักโซจินมาแล้ว 6 ปี นักข่าวถามเขาว่าพอเกิดเรื่องแล้วพักโซจินบอกอะไรกับคุณบ้าง นายคิมตอบกลับว่าจะบอกอะไรล่ะ ก็แค่บอกว่าขอโทษ ไม่ได้พูดอะไรอีก นักข่าวซักต่อว่าพักโซจินมีผู้ชายอื่นอยู่นอกบ้าน คุณไม่ผิดสังเกตเลยสักนิดหรอ นายคิมบอกว่าผิดสังเกตนิดหน่อย แต่เพราะเราทะเลาะพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ตลอด ก็เลยไม่ได้ใส่ใจเท่าไหร่ พอเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว นอกจากโกรธแล้วจะทำอะไรได้ พักโซจินมีแฟนที่อยู่กินกันมาแล้ว 6 ปี แต่ยังไปคบหากับยุนโฮชอน แล้วยังพรากเอาชีวิตของเขาไปอีก เรายากจะคาดเดาได้ว่าภายในจิตใจของพักโซจินคิดอะไรอยู่กันแน่ หลังจากที่ยุนโฮชอนเสียชีวิต ครอบครัวของเขาเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง พี่สาวของยุนโฮชอนบอกว่า น้องชายเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว ถึงแม้เมื่อก่อนเขาจะเกเรไปบ้าง แต่ทุกวันนี้เขาปรับปรุงตัวไปเยอะมากแล้ว เขาขยันทำงานในทุกๆวัน พ่อยังคิดจะมอบบริษัทให้เขาดูแลในอนาคตด้วย ครอบครัวของเราดีกับพักโซจินมาก เวลาเทศกาลต่างๆ ก็จะมอบของขวัญให้พ่อแม่เธอ ไม่นึกเลยจริงๆว่าเธอจะเลวร้ายได้ขนาดนี้ โทษ 30 ปีมันเบาเกินไป สมควรตัดสินให้เธอจากโลกนี้ตามยุนโฮซอนไปมากกว่า เดิมทีพักโซจินควรจะเป็นพยาบาลช่วยชีวิตคน แต่ในวันนี้เธอกลับกลายเป็นนักโทษที่พรากชีวิตคนอื่นไปเสียเอง ช่างเป็นเรื่องที่ไม่อาจเข้าใจได้จริงๆ ผู้คนส่วนหนึ่งคิดว่าการที่ตัวเธอคบซ้อนในเวลาเดียวกัน แล้วยังไประแวงว่ายุนโฮซอนจะมีผู้หญิงอื่นนั้น เธอน่าจะมีปัญหาทางจิตขั้นรุนแรงแน่นอน แต่ผู้คนอีกส่วนหนึ่งกลับคิดว่ายุนโฮซอนอาจจะเคยแอบไปมีผู้หญิงอื่นจริงๆก็ได้ ทั้งสองคนไม่ใช่คนดีทั้งคู่ กรรมเลยตามสนอง ปมขัดแย้งของเขาสองคนนี้ คนนอกยากที่จะไปตัดสินถูกผิด แต่การทำให้คนอื่นต้องจบชีวิต ถึงอย่างไรก็เป็นเรื่องไม่สมควร แล้วทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในตอนนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง กระดานคอมเมนต์ของเรายินดีต้อนรับเสมอ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือรายการของเราในวันนี้ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชม ที่นี่คือสำนักสืบลับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ